นี่สินะ เรียกว่าข่าวแห่งปี สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ ผมต้นนะครับ คือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวด่วนแห่งปีเลยคือตอนแรกวันนี้กะจะลงคลิปอื่นมีคลิปทำไปแล้ว เรียบร้อยกำลังจะลง แต่อยู่ดีๆ ก็มีข่าวช็อกออกมาว่า ตอนนี้ Netflix กำลังคืบคลานเข้ามาและเป็นเบอร์หนึ่งในการที่จะครอบครอง Warner Brothers เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทำให้ผมต้องเลื่อนสเกล เลื่อนงานอื่นออกไปหมด และต้องมาทำเรื่องนี้ก่อน ซึ่งคุณต้นก็ยังไม่อยู่อีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาโซโล่กัน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ขออภัยนิดนึงถ้าวันนี้เสียงแปลกๆนะ เพราะพอดีใช้ไมค์ตัวอื่น ไมค์อีกตัวมันอยู่ที่ทำงานอะแต่ไม่ไหวจริงคันปากต้องมาคุยต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงสถานการณ์ข่าวในตอนนี้นะ คือได้ยินมาว่า Netflix เนี่ยตอนนี้เป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งและเข้าใกล้เข้าไปทุกที ถึงกับขนาดได้ไปต่อรองคุยแบบส่วนตัวในห้องลับกับ Warner Brothers เป็นที่เรียบร้อย เหมือนประมาณว่าใกล้และใกล้มากๆจะได้ละ โดยที่ข่าวบอกว่าเนี่ยที่ได้นะ เพราะว่า Netflix เนี่ยได้เสนอเงินมากกว่าชาวบ้านเขานั่นเองไม่มีอะไรมากต่อหุ้น ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้พาราเมาท์ร้องมุ่งแง่เลย แล้วก็ยกทุกวิธีขึ้นมาเพื่อที่จะขัดขวางนะ และอย่างหนึ่งที่พาราเมาท์ออกมาอ้างหรือออกมาร้องก็คือการผูกขาดตลาด หลายๆคนอาจจะยังงงนะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะว่าการผูกขาดตลาดคืออะไร แต่ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่เป็นปกติมากๆนะของการซื้อขายในตลาดใหญ่แบบบริษัทใหญ่ซื้อขายกันอะตอนดิสนีย์กับ Fox เองก็มีกรณีนี้เหมือนกัน เอาง่ายๆคือการที่ตลาดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ในกรณีนี้คือสตรีมมิ่งนะ จะกินหรือรวบตลาดมีส่วนแบ่งในการตลาดมากเกินไป เอาจริงคือกฎหมายห้ามโตนั่นแหละ แต่คนก็บอกเอ้ยห้ามโตเหรอวะ มันจะได้ได้ไงวะในการทำธุรกิจใครห้ามโตแล้วพวกนี้จะทำธุรกิจไปทำไม แต่คือความจริงแล้วมันไม่ได้ห้ามโตแบบนั้น มันแค่ห้ามโตในเชิงกลไกของตลาดเฉยๆ อย่างกรณีเนี้ยมันคือกรณีที่เรียกว่า monopoly หรือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยถ้าตลาดเนี้ยมันมีคนครองอยู่แค่เจ้าเดียว หมายความว่าไอ้เจ้านั้นน่ะมันสามารถกำหนดราคากำหนดคอนเทนต์กำหนดทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบ มันสามารถจะทำอะไรก็ได้ โดยที่คนอย่างเราเนี่ยที่เป็นผู้ใช้บริการเนี่ยขัดขืนไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีคนอื่นมาแข่งเลยยังไงล่ะ สมมุตินะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ก็ต้องเป็นยกตัวอย่างให้ <coughs> ไอ้นูพีดิสนีย์อย่างแน่นอน ช่วยไม่ได้ไม่ยอมเข้ากูเองนะ รอบสื่อก็ไม่ยอมเชิญไปด้วย ก็เป็นตัวอย่างกันไปอย่างนี้แหละ สมมุตินะว่านูพีดิสนีย์เนี่ยผูกขาดตลาดอยู่เจ้าเดียวเลย กลายเป็นบริษัท entertainment ที่ครอบครองทั้งสตรีมมิ่งและโรงหนังทุกอย่างภาพยนตร์หมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่อไปนี้ทุกบริษัทก็จะโดน apply กฎ ดี อี ไอ ใส่หน้า ก็จะมีความหลากหลายขึ้นในบริษัทอ่ะซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะ แต่ว่าฝีมือคนก็อาจจะกากลงเท่านั้นเอง ยังไม่พอการ์ตูน หนังภาพยนตร์ ซีรีส์ทุกๆอย่าง ก็จะถูก apply ดี อี ไอ เข้าไป คอนเทนต์แม่งก็จะ woke กันไม่พัก ราคา Disney Plus ก็จะขึ้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องดู เพราะมีอยู่เจ้าเดียวและเป็นผู้ครอบครองทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือคนดูเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เหลืออะไรละ จะด่าว่าห่วยว่ะซีรีส์คอนเทนต์ไม่ได้เรื่องเลยซ้ำซากจำเจ woke ชิบหาย หรือว่าจะอะไรยังไงก็ตามง่อยมาก คนดูก็ได้แค่บ่น และก็ต้องกลืนมันเข้าไป ก็เพราะมันมีอยู่เจ้าเดียว ให้เราได้ทานให้เราได้เสพ อ่ะ สมมุติมีเจ้าเล็กๆโผล่ขึ้นมา แต่ดิสนีย์นี่ใหญ่มากแล้วนะครองมากเลยแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเจ้าเล็กๆโผล่ขึ้นมา ดิสนีย์ก็ทำเพียงแค่จัดโปรโมชั่น จัดการตลาดนิดหน่อย ทำคอนเทนต์นิดนึง บีบนิดเดียวเนี่ย เจ้าเล็กก็ตายแล้ว เจ้าเล็กที่เป็นคุณภาพต่ำกว่าอยู่แล้ว โดนเจ้าใหญ่เพ่งเล็งโดนบีบ แป๊บเดียวก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็ต้องล้มหายตายจากไป ไม่ก็แม่งก็โดนซื้อกิจการเหมือนเดิม ซึ่งพูดง่ายๆก็สู้อะไรดิสนีย์ไม่ได้เลย ต่อให้ช่วงนั้นดิสนีย์ลดราคานู่นนี่นั่นขาดทุนไป แต่สายป่านดิสนีย์มันยาวกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็แค่ทนขาดทุนแค่เดือนสองเดือน แต่กับบริษัทเล็กมันคือจุดจบเลย สุดท้ายก็เข้าอีหลอบเดิม คอนเทนต์ก็ห่วยลงเรื่อยๆ เพราะไม่มีคู่แข่ง คนดูอย่างเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาสิ่งที่ดิสนีย์ป้อนให้ต่อไปแค่นั้นเอง อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ซึ่งปกติแล้วไอ้กฎหมายการห้ามผูกขาดตลาดเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะ มันก็มีกรณีนี้ตั้งแต่ดิสนีย์ซื้อ Fox แล้ว กูไม่เห็นแม่งจะ work สักที แต่ก็นั่นแหละ มันก็มีวิธีการซอกแซกแล้วก็ทำให้มันยัง work ได้อยู่ดีนะ แต่ถ้าถามว่าประเด็นเนี้ยมันสามารถแบบหลุดไปได้ไหม ก็ความจริงก็จากตัวอย่างที่ผ่านๆมาก็คงไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ได้เป็นประเด็นที่ผมสนใจมากนัก แต่จริงๆแล้วการขัดขวางที่แท้จริงอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะพาราเมาต์ต่างหาก คือต้องบอกเลยว่าการซื้อหรือการครอบครอง Warner Brothers ครั้งเนี้ยมันมีนอกในเยอะมากตรงเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยที่ต้องบอกว่าคู่แข่งโดยตรงอย่าง Paramount เนี่ยที่พยายามจะชิง Warner Brothers ไปเนี่ยเขามีเส้นสายและอุดมการณ์ทางการเมืองทางฝั่งขวาค่อนข้างมาก คือเป็นเพื่อนและมี connection กับฝั่งโดนัลด์ทรัมป์และก็พรรครีพับลิกันเลยนั่นแหละ และการจะซื้อ Warner Brothers ครั้งนี้นะของ Paramount เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากทางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเลยนะ เพราะถ้าหาก Paramount เนี่ยสามารถซื้อได้สำเร็จเนี่ยเออเรื่องคอนเทนต์เอ่ยโฆษณาข่าวช่องเคเบิลทีวียุคสมัยใหม่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการโฆษณาชวนเชื่อด้วยสื่อบันเทิงอีกแล้ว ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็ <laughs> ขอลากดิสนีย์เข้ามาอีกทีนะ <laughs> ดิสนีย์เองเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของสื่อที่พยายามที่จะชักจูงคนเข้าฝ่ายซ้ายให้ได้มากที่สุด เพราะดิสนีย์เนี่ยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของการเมืองฝ่ายซ้ายเลยเสียด้วยซ้ำ ผมเลยมองว่าการซื้อครั้งนี้ค่อนข้างสำคัญมาก และพาราเมาต์เองก็ไม่น่ายอมปล่อยไปง่ายๆเหมือนกัน สุดท้ายแล้วพาราเมาต์ก็คงจะไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอ่ะ เออ มีกฎหมายอะไรก็คงซัดไปเต็มข้อ มีเหตุผลอะไรก็คงอัดไปหมด ขัดแข้งขัดขาการเมืองนู่นนี่นั่นเอาหมด คือมันสำคัญมากจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูข่าวมา Netflix ก็แค่ยื่นเงินมากกว่าเท่านั้นเองนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ปัจจัยการซื้อขายมันมีมากกว่าเรื่องเงิน และหลายๆอย่างรวมๆกัน ก็ได้ข่าวมาว่าตอนนี้คืองอแงขั้นสุดแล้วอะ อ่ะไปถึงประเด็นสุดท้ายแล้วกัน สิ่งที่ผมอยากพูดมากที่สุดก็คือเรื่องผลกระทบหลักๆ คือความจริงเคยพูดไว้ในคลิปก่อนเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ก็ละเอียดลงไปอีกนิดนึง อย่างแรกเลยคือผลกระทบหลักๆ คือคอนเทนต์โรงหนังน้อยลงแน่นอน คืออย่างที่รู้กันว่า Netflix เขาสัญญาไว้แล้วว่า เอ้ย ถ้าผมได้ไปนะ ผมจะดูแลเขาอย่างดี ผมจะดูแล Warner Brothers อย่างดีเลย ผมจะให้เขาทำคอนเทนต์ลงโรงหนังต่อไปนะ แต่แต่กูไม่รับประกันนะว่านานแค่ไหน เพราะความจริงแล้ว Netflix เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้นานมากแล้ว ว่าเขามองโรงหนังเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเสื่อมถอยหรือว่าล้าสมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอุดมการณ์เป็นแบบนี้มันก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับแม่งมาก และบวกกับกลไกตลาดสมัยนี้มันกลายเป็น winner take all ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือหนังเรื่องไหนที่ success จะได้เงินไม่ต่างอะไรจากยุคสมัยก่อนหน้านี้เลย แต่หนังเรื่องเล็กๆ และหนังอินดี้หรืออะไรต่างๆมากมายที่มันไม่ได้ success เท่า กลับต้องรับเคราะห์และได้รับเงินน้อยลงอย่างน่าใจหาย นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ ที่ทำไมสมัยนี้ถึงทำหนังแฟรนไชส์หนัง ไอ พี ใหญ่ๆ กันมารัวๆ เพราะหนัง original มันเสี่ยงมากๆแล้วนั่นเอง พอกลไกตลาดเป็นงี้ Netflix ก็ <laughs> เข้าทางสิครับ ผมก็รอปล่อยแต่หนังใหญ่ๆก็พอแล้ว อีกปัญหาหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือ การที่ Netflix จะเอาสูตรสำเร็จของตัวเองมาครอบคอนเทนต์ของ Warner Brothers นั่นเอง คือถ้าใครรู้จัก Netflix มานานเนี่ย จะรู้เลยว่า Netflix เนี่ยมีความขี้เสือกกับการทำคอนเทนต์ค่อนข้างสูง คือเขาไม่ได้ขี้เสือกกับไอเดียนะ เขาจะไปขี้เสือกส่วนใหญ่จะเป็นขี้เสือกกับตอนจบซะมากกว่า คือ Netflix เนี่ยเหมือนมีสถิติมีไอเดียที่ว่า เอ้ย ถ้าทำประมาณนี้นะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะ แล้วคนจะชอบ หนังจะขายได้ ซีรีส์จะมีคนติดตาม เขาก็เลยจะส่วนใหญ่จะชอบมาบังคับว่า เอ้ย ห้ามจบแบบหักมุมนะ ห้ามจบเศร้า ห้ามจบ dark นะ นู่นนี่นั่น ต้องแบบนี้นะ ต้องจบแบบ mass นะ มันจะมีแบบนี้มาตลอด กลัวคนดูไม่ดูต่อหรือไม่ชื่นชอบนั่นแหละ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้เห็นหนังสไตล์ Netflix โผล่มาเรื่อยๆ โผล่มาบ่อยๆ และ Warner Brothers เองก็คงหนีไม่รอดเรื่องนี้เช่นกัน อ่ะ พูดร้ายไว้ซะเยอะแล้ว เอาดีบ้างแล้วกัน ดีบ้างนิดนึงก็คือ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเกี่ยวกับการที่ Netflix ได้ Warner Brothers ไปก็คือคอนเทนต์เนี่ยแม่งจะโคตรหลากหลาย คือคอนเทนต์ทุกอย่างของ Warner Brothers เนี่ยจะถูกโอนมาให้ Netflix HarryPotter Game of Thrones ดี ซี จะถูกโอนมาหมด เออ แล้วทีนี้คอนเทนต์สตรีมมิ่งมันจะสุดยอด มันอาจจะมีจักรวาลภาคแยกของ HarryPotter เป็นแอนิเมชัน spin-off ต่างๆ มากมายทำอะไรขอได้หมด เออ หรือว่าจะเป็น ดี ซี ที่ต่อไปนี้ซูเปอร์ฮีโร่อาจจะเปลี่ยนแนวทางใหม่ เมื่อก่อนที่เราทำเป็นหนังใหญ่ ตอนนี้อาจจะลงซีรีส์ตัวเล็กๆ มาเต็มไปหมดเลย แล้วค่อยไปรวมเป็นหนังใหญ่ทีรี Justice League Unlimited อะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้ ต้องบอกเลยว่าแค่พูดก็ขนลุกแล้วนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับข่าวด่วนจีอ่ะ ยังไงก็ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตอนนี้ช่องเรามี Super Thanks หรือสมาชิกแล้วนะครับ The Batman นะอินเกิน เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ